เกิดบนแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดี ท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆ ที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่น ปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์เทิดทูนไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก จะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ ป่าวประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติ
Saccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā sammā sākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti. Te ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jānatu mayaṃ bhante etaṃ padīpayuttaṃ saparivāraṃ temāsaṃ buddhassa pūjanatthāya imasmiṃ uposathagāre niyyādema. Sādhu no bhante ayaṃ temāsaṃ buddhassa pūjanatthāya padīpayuttassa dānassa ānisaṃso dīgharattaṃ hitāya sukhāya saṃvattatu. ข้าโคมประทีปนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงโปรดพระราชทานโคมประทีปนี้ พร้อมด้วยบริวารไว้ ณ อุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการบำเพ็ญพระราชกุศล เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข สำเร็จตามพระราชประสงค์ทุกประการด้วยเทอญ
สำหรับถวายเครื่องบริขารเสร็จแล้ว
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ,
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vivajjantu, sabbarogo จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ ป่าวประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี